จ้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งก่อนมื้อสิฮอดข้าวสาก ในการเตรียมสิ่งเตรียมของไว้ ตอนนี้ก็กำลังล้างเห็ด ได้เห็ดมาก็สิล้างเห็ดแล้วก็สิใส่หม้อไว้ แล้วก็สิต้ม ต้มใส่น้ำน้อยๆไว้ บัดฮอดมื้อก็จั่งสิแกง ฮอดมื้อข้าวสากมันก็ถูกวัน มื้ออื่นวันจันทร์มันถูกวันอังคาร มื้อนี้เราคือต้องต้องเตรียมของไว้ เตรียมเพื่อเฮ็ดข้าวสาก ให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับเพิ่นมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่เราเฮ็ด เขาเอิ้นว่าบุญใหญ่มื้ออื่น เออมื้อวันอังคารนี่ แต่ว่าก็เริ่มเตรียมตั้งแต่มื้อนี้ เตรียมใบตอง เตรียมปู เตรียมปลาหา หุงหาอาหารไว้ มันสิเป็นการ อันนี้ย่างปลา ย่างปลาไว้ใส่พาข้าว บุญข้าวสากนี่ต้องมีปลา นี่ก็มีทั้งปลากด ปลาข่อ ปลาเข็งแหน่บ่ หลายอย่างอยู่ ตัวนี้เพิ่นใส่เบ็ดมายังคันได้เฮ็ดจั่งใดอยู่ จักหน่อยจั่งสิแล่ แล่แล้วก็ย่างไฟไว้ เพราะว่าเพื่อยายพี่ยายน้องอีกแหน่ อืม เดี๋ยวตัวนี้สิให้เบิ่งอยู่ในคุ ในคุตัวนี้เพิ่นได้มาใหม่ มันก็ต้องเตรียมไว้ตามประเพณี ประเพณีบ้านเรา ตัวนี้ปลา ปลาเพิ่นใส่เบ็ดได้ตัวนี้ สดๆยังสดๆยังสดๆตัวนี้ ตัวนี้ก็สิจ่งไว้แกงแหน่ เอาไว้แกงไว้ ไว้ง่ายมื้อข้าวสากแนวกิน เพิ่นว่าแนวกินหลายก็ญาติพี่น้องก็ได้กินหลาย ของมื้อโฮมกันเพิ่นสิปล่อย ปล่อยมา ไว้ง่ายปล่อยให้ภูตผีวิญญาณ ผีบ่มีญาติผี อันนี้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็ญาติพี่น้องก็ว่าบ่ได้กินตามฮีตตามคองเพิ่นว่าเนาะ ของภาคอีสานความเชื่อ ในการเอิ้นบางคนก็สิเอิ้น เอิ้นข้าวสากก่อนแล้วจั่งข้าวประดับดิน ที่จริงแล้วข้าวประดับดินก่อนข้าวสาก แต่ว่าหั้นเอิ้นข้าวสากก่อนจั่งมาเอิ้นข้าวประดับดิน นี่กำลังเฮ็ดปวกไว้ เพราะว่ายายมากเนาะ ยายผู้แม่ผู้เพิ่นเสียไปแล้ว เราก็เฮ็ดตามเพิ่นว่าหั้นล่ะเนาะ มื้ออื่นนี่ก็สิมีการห่อข้าวต้มข้าวหนม ไว้แต่ละเรือนเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเลาะเบิ่งจ้ะ ว่าแต่ละเรือนเขาเฮ็ดแบบใด ในส่วนของพี่ก็สิห่อข้าวต้มก็สิเฮ็ดขนม ต้มข้าวโพดเพราะว่าเอาหักข้าวโพดมาแหน่ ก็จะไปเก็บหมากถั่วเก็บ ในส่วนที่เรามีหมากไม้ผลไม้ ก็ต้องเฮ็ดห่อข้าวน้อยอีกแหน่ ก็เตรียมใบตองใบตองเตรียมไว้เบิดแล้ว แต่ว่านี่มันตอนค่ำตอนค่ำ เราก็เตรียมคนละอย่างไว้เพราะว่า มื้ออื่นมันยากหลายอย่างเดะ เทิงห่อข้าวต้มเทิงสิเอา ของไปยายพี่ยายน้อง ยายก็เพื่อว่า เกิด ชาติหน้าหรือว่า ภพภูมิหน้าก็ให้ได้พ้อกันคือเก่าก็ได้ให้เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า เป็นข้าทาสบริวารกันหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะเขา เขาให้อันนี้ ก็ต้อง ก็ต้องยาย ที่จริงก็ส่ำเชื่อมสัมพันธไมตรีนั่นล่ะจ้ะ เพียงแต่ว่ามันก็มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ เฮ็ดให้คนเราบ่หลงบ่ลืมกันน่ะนะ ก็ส่ำว่ามันได้ไปหากันมันก็ได้พบพ้อหน้ากันมันก็บ่ลืมกัน มันก็คล้ายๆนั่นล่ะจ้ะมันก็เป็นศาสตร์อีกแบบหนึ่ง นี่ก็ คือสิล้างแล้ว ก็ใช้เวลาเฮิงอยู่ พริกปลาก่อน พริกปลา <laughs> เล็กอย่างก็น้อยหน่อย เขาเอิ้นหิ้งถ้าคือแต่กี้เขาสิเอิ้นหิ้งเขาสิสานไม้ไผ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันยุคใหม่ มันก็สิเป็นเหล็กเป็นตะแกรงลวดเอา หิ้งลวดแต่กี้เขาเอิ้นว่าหิ้ง หิ้งไม้แต่กี้ใช้ไม้ไผ่ ใช้ไม้อันนี้จักจักแล้วก็สาน แต่ว่าอันเก่าของพี่มันเพละเลยบ่ได้ให้เห็นหิ้ง นี่มันเป็นหิ้ง หิ้งตะข่าย นี่จ้ะ ก็สิแบบแบบนี้ละจ้ะ โอ้หมุนดีขนาดได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลามันบ่หลายมันมันบ่หนักน้ำหนักมันบ่ถ่วง น้ำหนักมันบ่ถ่วงมันก็เลยหมุน หมุน หมุนไปซ้ายหมุนไปขวาก็ได้ <laughs> อ่า นี่ละจ้ะ มื้อนี้แต่ละเฮือนก็บ่ได้นอนเฮือนข้างๆก็คันได้นอนยังเตรียมของคือกันอยู่ อาจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งพาไปเบิ่งว่าแต่ละเฮือนเขาเฮ็ดหยังแหน่ ของพี่ก็มื้อนี้ก็สิ แล้วจากล้างเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดปลาแล่ปลา แล้วก็สิ เฮ็ดปลาคอเฮ็ดหยังไว้ ยังหลายอย่างอยู่เวียกยังหลายอยู่ บ่บ่ได้นอนง่ายดอกคาดว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้นล่ะจ้ะแต่ละนี่ เพราะว่ามันก็ยากเดะ มันบ่แม่นแนวสิเฮ็ดแล้วง่ายๆปลาเราก็ต้องเฝ้าให้มันแห้ง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า ถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่นจ้าสิพาไปเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นมัน <coughs> มื้อห่อข้าวต้มมื้ออื่นนี่ แต่ละเฮือนนี่เขาสิเฮ็ดแบบใด บางคนก็เฮ็ดขนมหมกบางคนก็เฮ็ดข้าวต้มบางคนก็เฮ็ดข้าวต้มผัดบางคนก็เฮ็ดแป้งเฮ็ดขนมบัวลอยเฮ็ดหยัง แล้วแต่ถนัดไผมันจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ละจ้าเตรียมตัวก่อนบุญข้าวสาก จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ